สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบกับแมนใบหยกนะครับ วันนี้อยู่ที่นาลำพระองค์นะครับ พันธุ์ข้าว เอ็ม จี ซี ของพี่โอ สิบสี่ ไร่ ปัจจุบันออกรวง แทบหมดแล้วครับ เดี๋ยวให้มาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน แต่ที่สังเกตเห็นก็คือข้าวดีดนี่หน้านี้เหลือน้อยครับร้อยมากน้อยมากนะครับ เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ดูรวงครับ ปาดอย่างงามครับพี่น้อง ครับโอ้เลยสุดลูกหูลูกตาเลยครับ สวยมากนะครับ รวงครับนี่นี่ดูดูรวง นี่ครับ รวงใหญ่มาก สวยจริงๆนะครับ งามมาก เขียวใบตั้งนะครับ นก หนู แมลงไม่รบกวนนะครับ ดูได้เลยครับ ดูใบธง สังเกตใบธงปลายใบธงได้เลยครับ ดูใบข้าวได้เลย นะครับ ไม่มียอดแดงเลย นะครับ สมบูรณ์เขียวใบตั้ง นี่ครับ งามมาก นี่ครับพี่น้องครับ สวยจริงๆเลยนะครับ นู่นนู่นนู่นกระต๊อบพี่โออย่างนู้นสุดลูกหูลูกตาเลย สิบสี่สิบสี่ไร่ นี่ครับ โอ้ยรวง รวงแป้งๆทั้งนั้นเลย นี่ครับดู เจ้าของนาพอใจมากนะครับ เพราะข้าวดีดลดลงเยอะ ไม่ต้องเสียตังค่าจ้างตัด มีเหลือมากเลยครับ เหมือนกันครับ แต่ว่าน้อยมากครับ พี่น้องครับ นี่ครับให้ดูแบบนี้เลย นะครับ ไปธงตั้งเขียวสะอาดดี เดี๋ยวมาติดตามดูว่าแปลงนี้ หน้าที่แล้วได้สิบเอ็ดเกียนดูหน้านี้ครับได้สิบเท่าไหร่ นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม